และยังมีรูปลักษณ์ขององค์พญานาคพ่อเพชร องค์พญานาคท้าววิรูปักษ์อยู่ใกล้เคียงบริเวณเดียวกัน เราสามารถเข้าไปจุดธูปบูชาท่านได้เลยค่ะ เธอพูดพลางผายมือไปยังจุดที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ทุกคนจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำพร้อมกับวินนี่ที่ตั้งใจจุดธูปอธิษฐานจิตขอขมากรรมที่ตนเคยละทิ้งหน้าที่ในชาติภพก่อนและขอขมากรรมกับเหล่าพญานาคตระกูลเอราปถที่เคยได้ล่วงเกินกล่าววาจาใส่ร้ายในอดีตชาติที่ผ่านมา
ท่านทั้งหลายได้อโหสิกรรมและปลดเปลื้องทุกสิ่งให้กับคุณแล้วครับ คุณวินนี่
อาจารย์ผิงพูดพลางยิ้มอย่างโล่งอก ความรู้สึกของวินนี่นั้น เขาอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ มันรู้สึกสั่นๆ และรู้สึกเจ็บปวดอยู่ภายในอกจากข้างใน